สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาบอกว่าชักโครกมี2ปุ่มเพราะอะไรครับผม มีคนรู้หรือเปล่าครับผมว่าต้องเพราะอะไร จะมีปุ่มเล็กกับปุ่มใหญ่ใช่ไหมครับผมเนาะ นี่ครับผมจะให้ดูเนาะ จะให้ดูว่าปุ่มเล็กมันคืออะไร แล้วก็ปุ่มใหญ่คืออะไรครับผม ด้านขวาจะเป็นปุ่มเล็กครับผม มันจะเป็นรูปครึ่งวงกลมใช่ไหมครับผมกับวงกลมนะครับผม ทุกคนพอจะทราบไหมครับ รูปครึ่งวงกลมคือการกดน้ำออกจากถังครึ่งเดียวครับผม คือไม่ได้กดออกหมดครับผม มันจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับผมเนาะ เห็นไหมกดแล้วมันจะลงแค่ครึ่งเดียวครับผม เห็นไหมครับ แล้วฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นรูปเต็มวงกลม ก็คือการกดให้น้ำ ออกทั้งหมด ออกในถังทั้งหมดครับผม เห็นไหมครับผม น้ำก็จะออกทั้งหมดเลย มันก็เป็นการเซฟน้ำด้วยครับผม แต่บางคนอาจจะกดเฉยๆแต่ไม่รู้เฉยๆครับ โอเคครับ ผมมาบอกแค่นี้ครับผม